สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมชื่อวุฒินะครับจาก Ideal Home Real Estate Thailand นะครับ วันนี้วุฒิจะพาทุกท่านนะครับมาดูบ้านนะครับที่เพิ่งวางขายล่าสุดเลยในเมืองเชียงใหม่นี่เองนะฮะ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน2ชั้นครับ มีพื้นที่กว้างขวาง มีสวนรอบบ้านเลย เดี๋ยววุฒิจะพาทุกท่านชมบ้านก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งหน้าบ้านครับ มีที่นั่ง2ที่ และมีประตูทางเข้าบ้าน2ทางด้วยกันนะครับ อันนี้ก็พื้นที่สวนนะฮะ ติดรั้วหน้าบ้านเลย หมู่บ้านนี้สงบมากนะครับ ตามที่ผมได้เข้าไปนะฮะ แล้วก็ดูพักเป็นที่พักผ่อนที่ดีมากเลยนะฮะ เดินมาทางด้านข้างบ้านก็จะเป็นมุมของสระว่ายน้ำครับ สามารถทำกับข้าวตรงนี้ได้ สามารถ ทำอาหารกินกันได้นะครับ แล้วก็มีโต๊ะนั่งเล่นเพิ่มให้ด้วยนะฮะ พื้นที่ข้างบ้านที่ติดสระเนี่ยกว้างขวางจริงๆฮะสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงเลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือว่ามีลูกนะฮะหรือว่ามีเด็กหลายคนในครอบครัวนะครับ บอกเลยว่าบ้านหลังนี้ตอบโจทย์จริงๆ นอกเหนือจากนั้นนะห้องน้ำยังแยกออกมาจากตัวบ้านด้วยนะครับ ใช้สอยตอนที่ชวนเพื่อนมาว่ายน้ำเอ่ยหรือว่า อยากจะเข้าห้องน้ำตอนที่ว่ายน้ำซึ่งไม่ต้องเดินเข้าไปในตัวบ้านนะฮะ หลังจากพื้นที่สวนพอเพียงกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยววุฒิจะพาทุกคนไปดูในตัวบ้านนะฮะห้องนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องกินข้าวนะครับ มีโต๊ะนั่งได้ 10 คนด้วยกัน แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ที่ติดอยู่ที่ครัวเลยนะครับสำหรับการนั่งกินนั่งดื่มนะครับ แบบเร็วๆ หรือว่าเวลา อยากจะกิน breakfast นั่งกินได้อย่างสบายเลย ในตัวครัวเองก็จะมีเคาน์เตอร์สำหรับทำกับข้าว มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ มีเครื่องอบนะฮะเครื่องทอด มีเตาแก๊ส มีเครื่องดูดควัน มีซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็เครื่องทำกาแฟอย่างที่ทุกท่านเห็นนะฮะ พื้นที่ครัวกว้างขวางมาก แล้วก็ที่เก็บของนี่แบบพอเพียงจริงๆเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ทางเข้าบ้านอย่างที่บอกนะครับ มีหลายทางนะฮะ ตรงนี้จะเป็นทางหนึ่งที่เชื่อมกับโรงรถเลย ขับเข้ามาจอดรถเสร็จ ก็สามารถเข้าในตัวบ้านผ่านทางประตูนี้ได้เลยนะครับ ด้านนี้ด้านหน้านะครับ ก็จะมีอีก2ประตูที่เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้น2นะฮะ ใต้บันไดก็จะมีห้องเก็บของเล็กๆนะครับ ถัดมาเป็นห้องน้ำของแขกนะครับ ชั้นล่างทั้งชั้นเนี่ยมีห้องน้ำ1ห้องนะฮะ ซึ่งเป็นห้องนี้ ในส่วนของด้านนี้ตกแต่งอย่างชิลมาก บอกเลยว่าเจ้าของเนี่ยมีสไตล์จริงๆ เป็นห้องนั่งเล่นครับ สามารถดูทีวี สามารถนั่งพักผ่อนได้ตรงนี้นะครับ เจ้าของเป็นคนยุโรปครับ ก็เลยแบบมีความการตกแต่ง มีความต้องการที่จะให้ดูเหมือนบ้านแถวยุโรป หรือว่าให้ดูเหมือนบ้านพักตากอากาศ แต่ตกแต่งได้อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเชื่อมไปทางด้านสระนะครับ อันนี้มุมเล็กๆนะฮะจะเป็นมุมอ่านหนังสือฮะสำหรับใครที่อยากได้มุมเงียบๆมุมอ่านหนังสือก็จะเป็นมุมนี้เลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นประตูไปที่สระที่ผมได้พาทุกท่านชมเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เราก็ได้ดูชั้นล่างแล้วก็สระว่ายน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับต่อไปว่าจะขออนุญาตพาทุกท่านขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับ ขึ้นมาที่ชั้น2สิ่งแรกที่เห็นก็คือเป็นห้องออกกำลังกายของทางเจ้าของบ้านเขานะครับแล้วก็ที่นั่งนะฮะ ในด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นห้องนอนเป็นห้อง master ห้องนอนใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้นะครับเป็นเตียง6ฟุตนะฮะมีแอร์นะครับมีพัดลมมีทีวีอยู่ในห้องนี้มุมหน้าต่างก็จะมีวิวเป็นสวนข้างบ้านหรือว่ามุมสระที่เราได้เดินไปดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็จะมีตู้เก็บของนะครับกว้างขวางมากแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับสำหรับห้องนี้เพราะว่าเป็นห้อง master นะฮะสามารถอาบน้ำได้นะครับและมีอ่างล้างหน้า2อ่างด้วยกันนะครับ นั่นก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้นะครับถัดมานะครับเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งห้องนอนนะฮะเตียงไซส์เดียวกับห้อง master เลยนะครับแต่ว่าจะไม่มีห้องน้ำในตัวนะฮะห้องนี้ก็มีแอร์มีตู้นะครับมีโต๊ะเครื่องแป้งและกระจกครบถ้วนเหมือนกันครับผม อย่างที่ได้กล่าวไว้นะครับห้องนี้ไม่มีห้องน้ำในตัว2ห้องนอนที่เหลือก็จะต้องร่วมใช้ห้องน้ำห้องนี้ด้วยกันนะครับสามารถอาบน้ำได้นะครับ และอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ครบถ้วนเหมือนกัน เตียงไซส์ไม่ได้เล็กมากนะครับมีโต๊ะเครื่องแป้งมีตู้เสื้อผ้านะครับผมมีแอร์มีทุกอย่างครบเลย และนี่คือชั้น2นะครับ ลงบันไดมาก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับสำหรับบางคนที่ชอบให้บ้านโปร่งหรือว่าอยากจะปล่อยให้ลมผ่านได้รู้สึกแบบสดชื่นบ้างก็สามารถเปิดหน้าต่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ลงมาชั้นล่างอีกทีนะฮะก็จะเป็นประตูหน้าบ้านนะครับ2บาน รวมๆแล้วรอบบ้านเนี่ยสามารถเข้าได้ถึง4ทางด้วยกันนะฮะ ฝั่งหน้าบ้านก็จะเหมือนที่เราเห็นตอนแรกเมื่อสักครู่นะฮะ จะมีที่นั่งสามารถนั่งชิลได้นะครับผม และฝั่งข้างๆก็คือลานจอดรถ ลานจอดรถของบ้านหลังนี้กว้างมากนะครับ สามารถจอดได้ถึง 4 คันเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของ ถัดไปจาก ที่จอดรถอีกก็จะมีพื้นที่นะครับ สามารถทำสวนได้ สามารถตากผ้าได้นะครับผม บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางมากๆเลย ใครที่อยากทำสวนหรือว่าอยากดัดแปลง ติดตั้งอะไรพื้นที่พอเพียงมากๆเลยครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ขายอยู่ที่ราคา 11 ล้านบาทนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากไปดูบ้านหลังจริงนะครับ สามารถติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้ไปได้เลยนะครับ หรือผ่านไลน์มหาวุฒิเลยก็ได้ครับผม